มาเอาละครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ Feed and Go ใน part ที่ <coughs> ไม่ได้กะว่าจะเล่นมุกนั้นเลยคุณผู้ชมแต่เมื่อกี้นี้ผมสำลักน้ำลายตัวเองจริงๆขอโทษที <laughs> นั่นเลยครับคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกแล้วกับ Feed and Go ใน part ที่หนึ่งร้อยสิบสองกันแล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเออซึ่งคลิปที่แล้วเราก็ได้เล่นเจ้าสติ๊กโซซอรัสตัวนี้กันไปแล้วนะครับแต่จริงๆมันยังเหลืออีกหนึ่งตัวที่อัปเดตเข้ามาของอัปเดตนี้เออและตัวที่ผมกำลังพูดถึงอยู่นี้หลายคนก็อาจจะสังเกตเห็นแล้วนะครับสำหรับคลิปที่แล้วหรือบางคนอาจจะยังไม่ทันได้สังเกตนะครับและตัวนั้นก็คืออันนี้ผมต้องขอย้อนกลับไปก่อนนะครับย้อนกลับไปแค่ไม่กี่ตัวไม่เลยอิกทิโอซอรัสตัวนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งข้อมูลของตัวนี้ผมก็ได้เตรียมไว้แล้วนะครับเอาเป็นว่าไปดูกันเลยทำความรู้จักกับอิกทิโอซอรัสในโลกดึกดำบรรพ์ทั่วแผ่นดินถูกไดโนเสาร์ยึดครองในขณะที่ท้องฟ้าก็เป็นของเทเลซอร์แล้วผืนน้ำล่ะใครกันจะเป็นเจ้าของมันก็คืออิกทิโอซอรัสนั่นเองแล้วทำไมผมจะต้องพูดให้มันเป็นแบบนี้ด้วยคุณผู้ชม <laughs> นั่นเลยครับคุณผู้ชมสัตว์เลื้อยคลานในยุคของไดโนเสาร์ซึ่งอันที่จริงมันดำรงอยู่มาก่อนไดโนเสาร์เสียอีกอิกทิโอซอรัสเริ่มปรากฏขึ้นบนโลกเมื่อราวสองร้อยห้าสิบเอ็ดล้านปีก่อนในช่วงต้นของยุคไทรแอสซิกหรือราวยี่สิบล้านปีก่อนที่โลกจะมีไดโนเสาร์ชื่ออันน่าจดจำของมันมาจากภาษากรีกโดยคำว่าอิกทิโอแปลว่าปลาส่วนคำว่าซอรัสหมายถึงกิ้งก่าคลิปที่แล้วที่ผมเล่นสติ๊กโซซอรัสแปลว่ากิ้งก่าน้ำนะครับส่วนอิกทิโอในคลิปนี้แปลว่าปลากิ้งก่ากิ้งก่าน้ำเอ่อปลากิ้งก่าก็ไม่ต่างกันเลยคุณผู้ชมขอบคุณมากครับ <laughs> ในขณะเดียวกันนะครับอิกทิโอซอรัสเป็นสัตว์ที่มีความหลากหลายมากพวกมันมีขนาดตัวตั้งแต่สองฟุตไปจนถึงแปดสิบห้าฟุตหรือราวยี่สิบหกเมตรนั่นเองคุณผู้ชมเออคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าจะให้พูดเยอะกว่านี้เดี๋ยวมันจะยาว นั่นแหละครับคุณผู้ชมข้อมูลของอิกทิโอตัวนี้ซึ่งจริงๆแล้วอิกทิโอตัวนี้มันมีอยู่ในเกมนานแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่ที่อัปเดตเพิ่มเข้ามาเลยก็ดูเหมือนว่าจะเป็นนี่เลยครับคุณผู้ชม skin ใหม่นั่นเองนี่ skin นี้หล่อเท่คือผมชอบนะคุณผู้ชมใช้ได้เลยเออในโลกของความเป็นจริงอิกทิโอตัวนี้อาจจะมีหลาย skin นะครับผู้พัฒนาเขาก็เลยอัปเดต skin เพิ่มเข้ามาใหม่ให้ <laughs> นั่นแหละคุณผู้ชม skin เก่าเหมือนว่าจะเป็น skin อันนี้นะครับนี่ถ้าใครยังจำได้ส่วนอันนี้เป็น skin ใหม่ skin เก่า skin ใหม่ โอเคตามนั้นนะครับ <laughs> และอย่างต่อมาผมขอพาคุณผู้ชมมาดูที่ stat ของอิกทิโอตัวนี้กันต่อเลยเลือดเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับ damage อยู่ที่สิบสองน้ำหนัก สิบหกจุดแปดแปด กิโลกรัมส่วนความเร็วในการกัดอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ ต่อวินาทีนั่นเองคุณผู้ชมเออส่วน ability เห็นเป็นรูปปอดแบบนี้ก็เห็นได้ชัดว่าเราจะต้องโผล่ขึ้นไปหายใจด้วยคุณผู้ชม นั่นแหละคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ stat ของตัวนี้และต่อมาก็ต้องมาลุ้นตัวเก่งกันต่อนะครับคุณผู้ชมว่ากดเริ่มไปแล้วผมจะแตกไหมเออเพราะว่ากดเริ่มทีไรคือแตกทุกที <laughs> นั่นแหละครับคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย จะเอะ รอดนะครับ <laughs> ยังมีชีวิตอยู่เออโอเคเดี๋ยวตัวเล็กๆพวกนี้ผมขอได้ไหมไม่ได้ให้ตายสิ เอาเลยครับคุณผู้ชมตามธรรมเนียมของทุกคลิปนะครับเอา นี่แหละคุณผู้ชมตามธรรมเนียมที่ผมว่าถ้าไม่แตกตั้งแต่ตอนต้นคลิปก็จะมาแตกตอนนี้แหละเออ <laughs> มาจากไหนอีกแล้วฉลามขาว <sighs> ล้อเล่นคุณผู้ชมตามธรรมเนียมที่ผมว่า แบบนี้ก็ไม่เอา <laughs> นั่นแหละคุณผู้ชมตามธรรมเนียมที่ผมว่านะครับจะต้องเอาเลเวลหนึ่งมาลองกับตัวไหนสักตัวซึ่งตัวเมื่อกี้นี้คงไม่ไหว เพื่อความชัวร์คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมขอมาเปรียบเทียบจากหน้าเลือกตัวละครตรงนี้ก่อนเห็นได้ชัดว่าซิปแฮกตินัสตัวเมื่อกี้นี้แค่มันอ้าปากผมก็เห็นหน้ายมบาลแล้วเออ <laughs> ยังสู้ไม่ไหวนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นผมขอลดระดับความยากลงมาเป็นตัวนี้ละกันคุณผู้ชมฉลามหัวค้อนฉลามหัวค้อนตัวนี้เลือดเริ่มต้นนะครับอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ด damage อยู่ที่สี่ซึ่ง น่าจะไหวคุณผู้ชมหวังว่านะ <laughs> ไปลองดูกัน ครั้งนี้แหละคุณผู้ชมฉันขอเลือกนายฉลามหัวค้อนนี่กัดเข้าทีละสามสิบสี่นะครับฮะเด็ก ไม่อย่าอย่าอย่าโอ้โหโอเค ไม่นะ อย่าตามมาเดี๋ยวโอเคฉลามหัวค้อนขอสักตัวก่อนได้ไหมล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันมามันมาคุณผู้ชมงั้นผมขอตัวนี้แล้วกัน <laughs> นี่แน่ มันทันจัดการกับฉลามหัวค้อนอีกตัวเสร็จแล้วเหรอคุณผู้ชม ไม่จริงนะ ค่อยๆอย่ามันยังอยู่ <laughs> เอาโอเคมาเลยขอลองกับปลาเกาะหน่อยละกันนะครับยังไง คู่ปรับของฉลามขาวฮะเดไม่นะไม่นะอย่าบอกนะว่าผมจะแตกอีกไม่ อย่าไม่เอาไม่เอาคุณผู้ชมผมจะไม่แตกยังพอมีความหวังอยู่คุณผู้ชม ไม่ไม่ไม่หวังละเอาโอเคหวังได้อยู่ <laughs> อีกนิดเดียวเลือดเหลือแค่เจ็ดนะครับฮะเดโอเคแตกง่ายอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเออจริงๆก็โหดเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมอีกทีโอตัวนี้เออโอเคหวังว่าคงจะไม่มีใครมาซิลผมด้านหลังอีกนะ นั่นแหละครับคุณผู้ชมเลเวลสามแบบนอนหนอเออจังหวะนี้ต้องมีเลเวลสี่เออห้าไหมมาดูกันนะครับเหมือนจะไม่ห้าอีกนิดเดียวไปก่อนคุณผู้ชมต้องหายใจ
Later.
ปลาก่อตัวเมื่อกี้นี้เราสามารถจัดการได้แบบสบายๆนะครับแต่เกือบได้ไปสบายเหมือนกันคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตัวนี้คงไม่ใช่คู่ต่อกรของผมเออ ได้มาหกเวลคุณผู้ชมหลังจากกินฉลามเสือตัวเมื่อกี้นี้แต่ตัวนี้ล่ะคุณผู้ชมมาดูสิว่าผมจะได้เวลเท่าไหร่นี่ฉลามวาฬกัดเข้าทีละเจ็ดสิบเอ็ดนะครับอย่าบอกนะว่าแตกแล้วโอเครู้เรื่องนะครับ <laughs> และเวลสิบต้องมานะครับแบบนี้นี่ใช้ได้คุณผู้ชมโหดเหมือนกันนะเนี่ยอิกทิโอตัวนี้ ได้มาสิบสี่เวลนะครับคุณผู้ชมใช้ได้ ถึงเวลาที่พี่จะต้องเอาจริงแล้วหนูๆนี่ฉล ผมขอลองอีกทีคุณผู้ชมเพื่อความชัวร์ สองทีแตกจริงๆด้วย <laughs> อย่างโกงคุณผู้ชมอิกทิโอตัวนี้โอ้โหกัดเข้าสามร้อยแม่เจ้าเอาเอาห้าวห้าวเหมือนตัวนี้จะห้าวคุณผู้ชมปลาส้มเอาเดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเหมือนจะอยู่ใต้ท้องนะครับเอานี่แน่ <laughs> เทนนี้แหละคุณผู้ชมถึงเวลาแก้แค้นแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าผมโกงคุณผู้ชมไม่เอา <laughs> คือ ไม่เอา <laughs> คือไม่ใช่เนื้อที่ผมจัดการได้นะครับเมื่อกี้นี้คือใครทำตกไว้ก็ไม่รู้เออ แม่แต่เดี๋ยวจะหาว่าผมโกงเพราะฉะนั้นมาเลยเห็นแล้วนะครับมา ผมควรจะเสียใจ แม่อะไรเลยเนี่ย <laughs> ผมควรจะเสียใจหรือว่าดีใจดีคุณผู้ชมที่ไม่ได้กินเนื้อตรงนี้เมื่อกี้นี้เออคือถ้ากินไปเนี่ยอาจจะมีสิทธิ์ชนะก็ได้นะครับหรือ อาจจะแพ้เหมือนเมื่อกี้นี้ก็เป็นได้ ไม่อย่าอย่าโอเคต้องรีบกินคุณผู้ชมเดี๋ยวฉลามวาฬมันจะมาแย่งอีกเออ เอาเอาโอเคไม่ได้แย่งแล้วครับคิดคือ โอ้ยอันนี้ผมควรเสียใจนะเออ ไม่ได้การละคุณผู้ชมการที่เราจะสามารถเอาชนะเจ้าซิปแฮกตินัสตัวเมื่อกี้นี้ได้มีอยู่แค่ทางเลือกเดียวนั่นก็คือเราจะต้องมีเวลมหาศาลเออฉลามขาวก็ไม่ใช่คู่ปรับของผมอีกต่อไปเดี๋ยวเงาเงามาจากไหนนั่นไง อีกหนึ่งตัวนะครับเอาเวลมาให้ผมเดี๋ยวนี้เออ โอเคขอขึ้นไปหายใจก่อนแป๊บคุณผู้ชมเอาล่ะออกซิเจน แต่ถึงเราจะได้เวลมหาศาลมาแล้วมันก็ยังมีกฎเหล็กอีกข้อหนึ่งที่เราจะต้องจำให้ขึ้นใจคุณผู้ชมมันจะไปไหนแล้วนี่แกมันแค่ทางผ่าน มันยังมีกฎเหล็กอีกข้อนะครับนั่นก็คือห้ามเข้าข้างหน้าคุณผู้ชมเพราะว่า damage เจ้าซิปแฮกตินัสมันแรงมากแรงเทียบเท่าสามตัวโคโนซอร์ที่อยู่ตรงนี้เลยเอออย่างไงเรา <laughs> วงแตกคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าวงแตกเออเอาเวลมหาศาลมาให้ผมเลเวลยี่สิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นอันน่าสติ๊กโซซอรัสนะครับขอลองหน่อยทีเดียว เหมือนหนังจะเหนียวคุณผู้ชม <laughs> โอเคเลเวลยี่สิบเก้านะครับมาเลยยา
Two thousand years later.
เลเวลห้าสิบกับเลือด สองพัน คุณผู้ชมแต่แค่นี้ผมคิดว่ามันยังไม่พอ <laughs> คือวานสเปิร์มดอกเดียวแต่คุณผู้ชมคือ damage สี่พัน มันก็อาจจะไหวนะครับแต่ damage ของเจ้าซิปแฮกตินัสมันอาจจะแรงกว่าของผมก็เป็นได้เออเพราะฉะนั้นเลือดต้องเยอะกว่านี้คุณผู้ชมเลือดผมต้องเยอะกว่านี้ เอาเลือดมาให้ผมเดี๋ยวนี้นะ คือ ดอกเดียวแตกแล้วครับคุณผู้ชม <laughs> แล้วเหมือนว่าจะหนีแล้วจะหนีไปไหนเออเลเวลหกสิบกำลังดีนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวมามาทำไม <laughs> แหมรู้สึกถึงการได้เป็นผู้ล่าอันดับหนึ่งของหน้าน้ำนี้แล้วคุณผู้ชมแต่ไม่แตกนะ เอาเลยครับคุณผู้ชมเลเวลเจ็ดสิบเลือด สี่พันห้าร้อย มาลองดูกันเลยย่า แหมเก่งอยู่ต้องนานให้ตายสิเจอครั้งนี้ไปนะครับถึงกับแตกไอ้บ้าเออ แต่ที่ผมสงสัยอยู่ตอนนี้นั่นก็คือเมกาโลดอนอยู่ไหนคุณผู้ชมเออคือถ้าเมื่อกี้นี้มีเมกาโลดอนอยู่เจ้าซิแพคตินัสตัวเมื่อกี้นี้คงไม่ได้มีโอกาสตัวใหญ่ได้ถึงขนาดนั้นแต่นี่เมกาโลดอนมันหายคุณผู้ชมอย่าบอกนะว่าลอยหลุดออกนอก map ตั้งแต่ผมกดเริ่มเก็บฮะเดะ <laughs> มาเจอพอดีเลยตัวนี้เจอนะครับแต่เมกาโลดอนล่ะไม่เจอครับคุณผู้ชมเออแปลกดี อ่ะโอเคหาไม่เจอจริงๆนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้เอาไว้เท่านี้กันก่อนแล้วกันเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายจ้า